ติดเอ็ดวิ่งอยู่
โอเคเครื่องใหม่ก็แล้วนะแค่สีฟ้านะครับ
เหมือนเราเลยเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อน
ดูใกล้อยู่ใกล้เนี่ยปลาเนี่ย
ไม่ไกล เอฟซีบอกใกล้อ่ะ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวนี้แหละครับผม
ต้องดูก่อนว่า
โป่งใหญ่กี่คนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าไอ้ทัศน์
ไม่ยังดูเวียดอยู่ ร้อนเย็น โอ้น้ำแรงอยู่นะไม่สายไม่นั้นแหละ
แรงนะแรงนะแรงน้ำไม่แรง จะหาเท่านำ
บรรยากาศ หมูจุ่มครับวันนี้ครับ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับช่อง Pek Fishing ครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พาพี่ๆน้าๆมา ลงแพนะครับผมวันนี้เป็น แพน้าอู๊ดนะครับ อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับผม แพน้าอู๊ดมีสองแพนะครับผมแพที่เราอยู่เป็นแพสีฟ้านะครับ แล้วก็อีกแพหนึ่งจะเป็นแพสีเขียว ตรงนั้นครับ ส่วนอุปกรณ์ แพน้าอู๊ดก็ มีครบนะครับผม มีเก้าอี้ให้ นั่ง3ตัวครับแล้วก็เป็นเก้าโต๊ะชุดนั่งกินหมูกระทะกินอะไรได้ครับหนึ่งชุดครับผม มีถังน้ำแข็งให้นะครับผม2ถัง วันที่จองแพก็ สามารถให้น้าอู๊ดสั่งน้ำแข็งลงถังไม่ให้นะครับผม น้ำแข็ง กระสอบละ50 บาทครับ อุปกรณ์เครื่องครัวก็มีครบครับผม มีถ่านมีเตาแก๊สครับ เตาปิ้งย่างมีครับ อันนี้ก็ชุดเครื่องครัวครับผม หม้อถ้วยจานมีครบนะครับ ดูตามภาพเลยครับ แพเป็นแพแอร์นะครับผม นี่ห้องนอนครับผม แพแอร์ราคาถูกครับผม
ขาย
ผมแนะนำเลยครับผมแพนี้ครับ ผมมาหลายรอบแล้วนะครับผม กะละ500 บาทนะครับ
ให้ดู งานเมื่อคืน ทางนี้จะเป็นปลาเล็ก กุ้งตกปลาเล็ก
ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำอยู่ข้างหลังแพนะครับ
เพราะว่า แต้มเลย
พาไปดูห้องน้ำครับผม น้ำเป็นน้ำประปานะครับผม ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับ เป็นฝักบัวนะครับฝักบัวอาบน้ำ ครับ ประมาณนี้ครับผมห้องน้ำครับ แพน้าอู๊ดก็จะประมาณนี้นะครับผม
เป็น งานตัว
วันนี้ผมก็ มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมแต่ เมื่อคืนเราไม่ได้ เปิดกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูช็อตดูอะไรนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราก็ปาร์ตี้กันนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวเช้านี้เอาจริงครับผม ตอนนี้ก็เวลา 6:30ครับผมบรรยากาศก็กำลังดีครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็ ไปลุ้นไปเชียร์ครับผมว่าจะมีผลงานให้พี่นานาได้รับชมมากน้อยเพียงไรครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม นายเอจะวัดนะครับผมเฮ้ยมาแล้ว
ต่างไหมต่างไหม
เร็วเร็วเร็วติดต่อนะตรงเนี้ย
ไม่ติด
ฮะ
ติดวิ่งอยู่
ไม่ติดนี่หว่า
สวิงไหมสวิงไหม
ไม่ตัดแล้วพี่สวิงนะ ตัวดี ตะโก ตะโก
ลาบแล้วได้ลาบแล้ว
ยก
นายเอเอาขึ้นแล้วครับผม
มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ไซส์สวยๆ
ถามอยู่สวิงไหม โอ้ยไม่ได้ลาบแล้ว
หลุดนะครับผม
เรียบร้อยเลย
ใสสวย
เดี๋ยวใหม่
ทำไมครับผม
เดี๋ยวไม่
สำหรับวันนี้ผมก็มากับ ช่อง ใหญ่นะครับผม ทองชัดฟิชชิ่งครับผมนี่มือโปรครับผม
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับบ้างแล้วท่าน
โอ้โห แย่ครับเมื่อคืน สู้จนถึงเที่ยงคืนหลับ
หนักไปหน่อยครับ
เงียบเงียบเลยครับเมื่อคืนเช้านี้มาลุ้นกันครับน่าจะไม่เงียบครับเช้านี้ ลุ้นกันยาวๆครับ
ลุ้นกันครับ อีกช่องนึงก็ ช่องอัดฟิชชิ่งครับผม
สวัสดีครับสวัสดี FC ช่อง Pek Fishing เลยนะครับ
อันนี้หมานสุดๆแล้วครับผมคืนนี้วัดอยู่คนเดียวครับเมื่อคืน
เมื่อคืนก็มีเหงาบ้างครับเมื่อคืน
<laughs>
ซุปมา
ครับยังไงก็รบกวนฝากช่องด้วยนะครับผม
เสื้อขาว
ไปลุ้นกันยาวๆครับผมวันนี้ มีเวลาถึงตอนเย็นครับผม
ลงมาดูแล้ว
อยู่ไหม มังใหญ่ โอ้ นะครับเอาอีกแล้วครับผม
อันนี้กินมันหมูนะครับเนี่ยครับ เช้ามาไม่ต้องตีไกลนะครับแพที่นี่ ตีใกล้ๆก็จะมีปลากระมังนะครับผม ใส่สวยๆครับ
สลับหน้าแพนะครับ
ใช่เลย
ปล่อยมั้งเนี่ยกูว่า โอ้โหเบรกเหลืองเกิน
กินสองขั้นเลยอ่ะ
คันนี้ก็อยู่แล้วเนี่ย
เราก็ว่าแต่หมา
มันหมดแรงแล้วไอ้เนี่ย
มังนะครับผม
มังครับ โชว์กล้องให้หน่อยพี่ มังครับผม
ครับ
โอ้เป็นคนลากเลยอ่ะใครก็ตุ้มตุ้ม
เอาช็อตไปก่อน
ได้ได้พี่
เอาหน่อยพี่เอา
สวัสดีครับผมกำลัง
จัดการเลย
คันยาวของพี่นู่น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 
ไหน
คันยาวนู่นน่ะ
หย่อนเลยนะ
คันยาวคันยาวเออนั่นน่ะ
เนี่ยของกุ้งเนี่ย
หลบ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 
หย่อนไปตะกี้นะ
ก็เปลี่ยนเหยื่อแล้ววะ
หย่อนไปตะกี้นะ เฮ้ยโอ้โห
มาแล้วใส่สวยๆครับผมโชว์กล้องเลย
มาแล้วครับ รีสอง
ของผมไม่ต้องโชว์พี่ไม่ได้เปิด
อะไร สวัสดีครับ
วัดเรากุ้งอยู่เลย เฮ้ยสังกวาดพอทำกินแล้วเนี่ย
ทำดิ หย่อนไปตะกี้นะ เฮ้ยแต่ใส่สวยว่ะ แต่ที่รู้เหยื่อหมดอะไอ้ทัศน์
พี่อยากเอาคันพี่ขึ้นดีกว่าคันนี้มันตีไม่ได้เนี่ยมันขวางเพื่อนเนี่ย
โอ้ยใส่
เดี๋ยวครับผม
เหยื่อยังไม่หมดเลยตีต่อได้เลยนะ
ปลาอุ๊บครับผมอีกหนึ่งตัวครับผม เช้ามาปลาก็ เริ่ม กินที่นะครับผมแต่เป็นปลากระมังนะครับแต่ปลากระมังไซส์สวยครับผมไซส์ 4-5 นิ้วครับ ไงเราก็ไปลุ้นกันต่อครับผม
ขาด เรียบร้อย ตีลิงมากไม่ได้ตีลิง เอ้าได้เฉยเลยทิ้งเหยื่อไว้ ว่ามันยิกยิกยิกอยู่ฮะ เป็ดเมื่อกี้นะที่กินน่ะ
ไหน
ไอ้ที่ตัวได้ปลากระมัง
พอดีต่อไง
เกี่ยวเจ้าเลย
อยู่แล้ว ยอด
วัดคนเดียวเลย
ยืนเลยพี่ไม่ต้องนั่งแล้ว
จริงเลย ก็บอกว่าเปลี่ยนเสื้อมา
ยืนเลยไม่ต้องนั่งแล้ว
อะไรนะ
เสื้อตัวไหนเนี่ย คนละตัวกับวันนั้นเหรอ
นี่เสื้อต้องแก่ตีกับปลอมอ่ะ
ยอดไม่ใช่เสื้อปานินวันนั้นไง
มาเลยครับ ครับผม เอออยู่อ่ะโอ้ยเฮ้ย
ต่อ ช้าไม่ได้อย่างเงี้ย เขาบอกอยู่ต้องปั่นมาเลยอะ หยุดไม่ได้อะ
ต้องยกถ้างั้นต้องยกไปคันสูงเลย
ไม่เป็นไรเป็นเดียวดึงโยกเอาพี่ ผมยังดึงหลุดเลยเมื่อกี้ เสียเลยตัวเบ็ด
เฮ้ยมาแล้ว ตะโขกแน่เนี่ย
โกตะโก
นะตักแล้วพี่อุ้ยตัวใหญ่เลยสังว่าใช่ไหม
โชว์ให้ผมเลย
ทอดเดี๋ยวผมต้องสังวาสเนี่ย
มาเลยครับสังกว่าตัวใหญ่ครับตัวนี้ เฮ้ยใครนะคันเขียวเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไปกันเลย
เปิดกล้องก่อนเปิดแล้วนี่หว่า
ใส่สวยเลย สวย
ครับผม กำลังอีกแต้มครับผมใส่ที่สวยครับ กำลังอีกหนึ่งแต้มครับผมยังไม่ได้เปิดกล้องไว้นะครับ ลุ้นกันยาวๆครับผมตอนนี้วัดกันเพลินๆครับ
กดจริงเลยพี่ไม่แรงเลย
มาครับใช้สวยหนึ่งแต้มครับผม
เอาไง แก๊สหมด
ตาถ่านเลยนะ
บางทีเบอร์แปลกแกไม่รับไง
โอ้ใหญ่ว่ะ
ไม่โทรเฟซไปฮะ
ใหญ่ว่ะเขาต้องอยู่ด้วยนี่
สวิงสวิง
ใช่แล้ว
ใช่ดิ โอ้อะไรอยู่นะ หอย เข้ากล้องใครนะ
ผ่านกล้องเลย
มาเลยครับอีกหนึ่งแต้มครับผม
ผมไม่ได้เปิด
อ๋อ แล้วทำไมเปิดกล้องหลังอะใครเปิดกล้องหลังวะนะ
ใคร
น่ะ
เอาเหรอ
เหรอ
มาครับอีกหนึ่งแต้ม
ไม่ได้เปลี่ยนนะดิ
เออ
สวิงไหม สวิงไหม ไม่มีไซส์แล้วนะ
นี่
ฮะสวิงสวิง
มีไซส์นะ มีไซส์มีไซส์
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวหลุดแล้ว โอ้โห ต้องงั้นดิ
เดี๋ยว
อะไรวะ
มีไซส์มีไซส์
โอ้ ตัวผอมจัง
มาแล้วเริ่ม
จริง อยู่แล้ว
น่าจะอยู่เลย ดึงสองรอบแล้ว
อยู่ใกล้ไม่กินเลย ตัวเล็กแน่เลยทั้งนั้น ลดไซส์แล้ววะ
หนึ่งแต้มครับผม
แต่กะเพราที่ไม่มีกะเพรา
ครับผมกับข้าวเช้าครับผม
อะไรนะ
กะเพรา
ไม่พี่เป๊ก
ไม่มีกะเพราครับผม ไข่เจียวครับ อ๋ออะไรตั้งอยู่บนโต๊ะ เสือ
ได้ไหมเนี่ย
น้ำ
เสื้อแล้ว
มากินแล้ว
ทำแจ่วด้วย ทำแจ่วด้วย
ภาษา
แน่นอนเนี่ยเสียดายจริง
ครอบครัวครอบครัว
ง่ายหน้าโป่งง่ายเนาะ
ไปแพ้นู้นมีนะไข่เขียวมี ทางลง
ไม่กล้าไปดิพวกเด็กกันเครื่องหินในกันลัง
ใช่ครับ ถ้ามัน อยู่ข้างบนนะหน้า กินสามคันแล้วเนี่ยของผมอยู่ที่หัด
เนี่ย
ยังไม่เอาขึ้นเฉยๆ
กลับมาหรอ
กดกระต้อให้ ร้อยล้อ
ทำสวิงไหม
นะ
สวิง
ตัวใหญ่นะ
ฮะ
ตัวใหญ่นะ
ไม่ได้อยู่ใช้สวยอยู่
ใหญ่อยู่
โอ้ยเกือบไม่เกี่ยว เกี่ยวปากไม่ทะลุ อีกหนึ่งแต้มครับผม กำลังใจสวยครับ
จะหลุดแล้วนะ
คันไหนวะ
สองคันคู่เลยเกี่ยว
กินคู่เลยอ่ะ
ยัด มาต่อยนะ
ไม่ใช่คันนั้น
เอา
นู่นคันริมนู่นมั่ว
เกี่ยวกันเกี่ยว สวิงไหมนะ
ตัวเดียววงแตกเลยอ่ะ
เออ ได้เสือวงแตกเลยฮะ
โหแต่ตัวใหญ่นะ
ใหญ่เริ่มเลย เพราะพี่มันขึ้นแล้วหูตัวไม่ใช่น้อยอ่ะ
นี่ไม่หลุด
เอาแล้ว
อีกแล้วครับผม
เปลี่ยนเหยื่อแล้ว
มา เอาจริงนะ
กระมังครับผม กระมังส่วนมากจะกิน มันหมูนะครับผมเกี่ยวมันหมูไปนะครับแต่ผมเกี่ยวเม็ดโฟมไปไม่ค่อยกินนะครับไม่กินเลยแหละครับ นี่ใช้เป็นมันหมูครับผม
เครื่องเบียร์เหรอ อันนี้ใหม่กว่าเดิมอันนั้นเก่าสุด สีเขียวที่เก่าสุดเลย
ไม่กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ยวะ
ผมยังกินไม่เสร็จไปข้าวเลยเดี๋ยว
แต่ยูไม่เอาเลยนะ
โอ้เปียก อะไรวะยอด
อะไรวะนะ
เรากินคู่กันเมื่อกี้ไง
หวานจริงเลย
แก้มครับผม วันนี้อาจจะไม่มีช็อตสวยๆให้พี่ๆนาๆได้ชมนะครับผมเพราะว่า ปลาส่วนมากเป็นปลากระมังครับ หรือยังไงเราก็ไปลุ้นกันต่อครับผม
พี่เอาเลยเนี่ยจานยาพี่เอาก่อนเลย ได้อยู่นานแล้วเอาเลย
กระมังอีกหนึ่งแก้มครับผมใส่สวยๆครับ ตอนนี้ก็ 10:20 นะครับผม ปลาก็มีแต่กระมังนะครับผม ได้วัดเรื่อยๆครับไม่เหงาครับ ยังไงก็เราก็ไปลุ้นกันต่อเลยครับผม
ได้วะ
ฮะ
ทันกระโดด
คันแทบพุ่ง
คันนะนี่เลยอ่ะ
คันแทบพุ่งอ่ะ
ไม่เปิดหน้าลอกเหรอ
เปิดอยู่เนี่ย
ไม่วิ่งเหรอ ไอเดือน ไอเดือนเหรอ อยู่ไหม ติดต่อเลย
อยู่เปล่า สอง
เอาตัวได้เดี๋ยวติดต่อนะต่อไอ้ตรงนั้น
ไม่อยู่ โอ้อยู่ ไม่อยู่ อยู่เฮ้ยอยู่นี่หว่า
สวิงสวิงสวิง นี่เอาที่ห้อยอยู่เนี่ย
ปรากฏ
โอ้ยทางออกนี้ไม่มาแล้ว
เปิดกล้องยังอ่ะ เฮ้ยปลาจริง ฮะ
อย่าบังกล้องนะอาจารย์
เข้าไปแพ้เข้าไปแพ้ โอ้ครับผม
มา
มาแล้ว ไล่ใส่ไงวะมันไล่มันอยู่ตั้งตอนไล่ชัด
มาแล้วมาแล้วโอ้สวย
เสียดายนะครับผม ตอนกิน คันเกือบกระดกนะครับผมโอ้โหไซส์ดีครับประมาณ
มาจนได้
โชว์ด้วย
เอา
มาแล้วครับผม ประมาณครับนี่ สายสวยครับผม
ไงเนี่ย เรียบร้อยใหญ่ด้วยใหญ่นะ
ใหญ่นะคัน
พอป่าวะ
เฮ้ยมือคันไม่นี่เลย
เออสวิงนะ
เอากล้องเอาหันมาแล้ว อย่าบังกล้อง
ตันแล้วกันออก ใหญ่อยู่อุ้ยใช้สวยเลย อืม
ไวเจ้าเก่า
ครับผมหนึ่งแต้มครับผม
คือจังหวะไม่ได้ความเลย
ครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปของเราแล้วนะครับผม เราก็มาสรุป ผลงานกันเลยครับผมว่าวันนี้ทริปนี้เราเป็นยังไงกันบ้างครับผม ตั้งแต่ลงแพมานะครับผมก็เมื่อวานตอนเย็นนะครับ6 โมง เราก็ ลงเบ็ดส่วนมากเราจะลงเป็น เหยื่อลูกกุ้งไว้นะครับผม ลงคันหน้าดินเราก็ไม่ค่อยได้ ลงไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณไม่ถึง10 คันครับ แต่กลางคืนปลาก็เงียบนะครับผม ก็มีแค่ปลากระมังครับไม่ได้ไม่กี่แต้มครับ ส่วนตอนมาตอนเช้านะครับผมจะ เป็นปลากระมังครับส่วนใหญ่ เป็นปลารับแขกครับแต่ไซส์สวยนะครับผมปลากระมัง สำหรับผลงานวันนี้ ก็ถือว่า ไม่ได้กินจัดวัดกระจายเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็มีให้ผลงานให้พี่ๆน้าๆได้รับชมกันครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูปลารวมกันนะครับผม
แหม
นี่ไปต้องโชว์แล้ว อยากให้เลย
ทุบรับเลย
โหถ้าแห่นะเนี่ยขึงนะคนละมุมอ่ะ
โดนนะ
ปล่อยทิ้งยังไงก็โดน
50 แต้มได้
โอ้ โหเยอะนะ
โอ้โห
ก็แห่ดิก็แห่มาทุ่งนานี่เนี่ย
แต้มได้
สุดยอดเลย
ยอดเลยว่ะตัวใหญ่ปะล่ะ
แห่กินดีมากเลยนะ
ฮะตัวใหญ่ปะล่ะ
แห่กินดีกว่า
โอ้ยดูแห่ตัวใหญ่ว่ะ
ครับผมปลารวมของเราก็จะประมาณนี้ครับผม ส่วนมากก็จะเป็นปลากระมังนะครับ กระมังถ้าส่วนใหญ่เลยนะครับผมเกือบ 100% ครับ แล้วก็มี ปลาม้าครับผมไซส์โลครับผมอันนี้นทัศน์ได้นะครับผมตัวนี้ ก็ ผลงานโดยรวมก็ ถือว่าไม่เหงาครับผม ไซส์ ปลากระมังก็มีแต่ไซส์ที่สวยนะครับไซส์5 นิ้วได้ครับผม ผลงานโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอกาสหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ รบกวนพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเผื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ